มันเหมือนจะไม่มีอะไรนะแต่มันแบบ
จริง จริงเหรอไม่เคยกินเหรอ
มันเราเค็มๆเบาๆแบบ
เฮ้ยที่บ้านที่บ้านแบบทำบ่อยมากอะมันแบบมันมันเป็นน้ำปลาร้าที่แบบเอาไปแทนซอสอะ
ลูกค้าอยากเห็นไข่เจียว
ปรุงรสได้เลยอะ
จริง
ก่อนเดี๋ยวยกกลับมาแป๊บนึงเอากลับมา
มันคือไม่ใช่น้ำปลาร้าพี่มันคือซอสซอสนัวของพี่อะ
อืม
บูมอยากชิมไข่เจียวปลาร้าเปล่า
อ๋อเมื่อกี้ปิวเพราะว่าพูดถึง
โอเคครับตะกร้ามาแล้วครับ
เอ่อโมเดิร์นเทรด
โภชนา
เออ
อ๋อ
เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรค่ะแก้ได้พี่จูน
เอาอีกแล้ว
ติ๊กต็อกอยู่กับเราละ
เนี่ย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 เดี๋ยวว่าว่าแต่ว่าแต่
ไม่เป็นไรครับ
อะไรนะคะ
ผัว
อ่า
เออ
อ่ะร้อยเจ็ดสิบเก้าฟังดีๆนะน้ำปลาร้าแม่จูนได้ทั้งหมดหกขวด
โอ้บอกแล้ว
เจ็ด
มาแล้วตะกร้ามาแล้วตะกร้ามาแล้ว
มาแล
หกข้วด
วมาแล้วเอามามา
หกขวดหกขวด
หกขวดค่ะ
อ่ะ สำหรับใครนอนดึกตอนนี้เอามา
อืม
อันนี้ไข่เจียวปลาร้าด้วย
เอาเอาปลาร้าตาส้มปล่อยของครอบครัวเราไปติดไว้ที่ครัวที่บ้านกันหน่อยก็แล้วกันเนาะ
แล้วมีฮาลาลนะครับนี่
ใช่ใช่ใช่มีฮาลาล
มีฮาลานมีฮาลาน
ไม่ใช่เขาจะ
ปกติเราขายอ่าสามสิบเก้าบาทขวดหนึ่งแต่วันนี้ขออนุญาตขายหกขวดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
เอาไป เอาไปไว้วางร่มเมืองสาขาอิสลามได้นี่ยิวเปิดร้าน
อืม
ได้
อาหารที่หาดใหญ่ค่ะ
อ๋อเหรอ
เป็นอิสลามอืม
ไม่ได้อิสลามทานได้
ได้เลยได้เลย
แล้ว อะไรแบบนี้นะอาหารแบบนี้นะขอฮาลาลยากมาก
เออ
ครับอันนี้คือขอได้นี่คือ
ขอได้ขอได้เพราะว่า
มืออาชีพ
นี่ตกขวดหนึ่งเนี่ยสามสิบเก้าบาทมามาที่เนี่ยเนี่ยเหลือยี่สิบเก้าบาทเองนะ
ครับ
หายไปสิบบาทอ่ะ
อื
อ๋อปกติขวดละขวดละสามสิบเก้าบาท
ออยากร้องไห้ว่ะ
ใช่
วันนี้ได้หกขวดนะครับทุกคนราคานี้
หกขวดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
อืม อยากร้องไห้
ร้อยกว่าบาททุกคนเอาไปกินเถอะ
คือใจใจเราที่เราแบบอยากให้ทุกคนได้ชิมมากกว่า
ลองชิมเลยครับใช่
นี่ถือว่าเป็นการเปิดตัวครั้งที่สองนะ
อยากร้องไห้กับน้ำปลาร้าส้มปล่อยอยากร้องไห้แม่จูนแม่จูนเข้ามาด้วยเร็วให้คนเห็น
อ่าจูนเข้า
เข้าอยู่เข้า
แม่จูนด้วย
มาสิ
อยู่เข้าอยู่
จูนต้องเข้ามาอีกเข้ามา
ที่พี่จูนทำให้กิน
กด
ชัดๆเลย
น่ะ
ตะกร้ากดตะกร้าแล้ว
เข้ามา
เดี๋ยว
ก็จ่ายตังค์
ลึก
พี่จูน
ได้เลยที่รักจ๋า
เอางี้นะเดี๋ยวหนูเอาห้องนอนให้ห้องนึงแล้วก็พรุ่งนี้ตื่นมาทำอีกนะพี่เปิ้ลไม่ให้กลับแล้วนะ
ทำอร่อยมากจริงเนาะ
ๆล็อกตัวล็อกตัวให้ทำไข่เจียวอย่างเดียว
ไม่เอามาไข่เจียวปลาร้า
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาหม้อแม่ชูมาให้ด้วย
เอาทำไข่เจียวเงี้ยให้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 น้องลูกสาว
อืม ดูสิดิโอ้โห
ตัวเล็กอ่ะ
เออให้ยูจินกินเนี่ย
กินง่าย
อืม
รับรอง
ไม่ต้องใส่เลยนะไม่ต้องปรุงอะไรอื่นแล้วนะ
ที่บ้านอ่ะสี่อเนี่ยติด
แค่นี้เท่านั้นเลยนะ
ที่บ้านสี่อนี่ติดนะ
รอบหน้าพามาสี่ออเลยสิ
ทำไข่ทำไข่เจียวก็ต้องเอาน้ำปลาร้าตาส้มปล่อยใส่
โอ้ย
ทำสปาเกตตี้ผัดสปาเกตตี้ก็ต้องเอาน้ำปลาร้าตาส้มปล่อยใส่แซลมอนนี่จิ้มกุ้งโอ้โหทุกอย่างจิ้มกันแบบ
เอ้ย
แทนน้ำจิ้มเลยอ่ะ
เอ้ยไม่ไหว
เมื่อกี้กินข้าวกันแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะอร่อยดูแบบ
เออเมื่อกี้เห็น
กิน
นี่ครับ
ไหม
เส้นอะไรกัน
ตอนนี้กำลังนี่อิ่มแล้วนะครับแต่ว่ามันอร่อย
ไปเช็คหน่อยเธอ
พอละ
จริงๆอร่อยมากนะครับมันนัวจริงๆนะ
อิ่มเหรอ
จูนไม่เห็นไม่เห็นจูน
คือ
กินง่าย
ด้วยความปกติผมไม่เคยไม่ชอบอยู่แล้วแต่ว่าเคยกินไม่เคยกินนะน้ำปลาร้าแต่ไม่ได้ชอบขนาดนั้น
แล้วเป็นไงบ้างอร่อยปะ
แต่วันนี้คือได้ลองน้ำปลาร้าของพี่จูนกับพี่เปิ้ลคือชอบมาก
ง่าย
นี่ถามว่าพี่เปิ้ลชอบหม้อแม่จูนขนาดไหนก็คิดดูเองนะครับเขามีสี่อแล้วอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวฟิลอีกรอบนึง
อันนี้อันนี้อันนี้พูดได้อันนี้พูดได้
หม้อเจนนี่ชอบไหม
ฮะ
นะ
ไม่เป็นไรเออเออ
เออ อ่าอ่า
ก็ก็ก็ท้องทุกก็ท้องทุกปีนะ
ชอบไหม
เลย
พูดแล้วก็ไป
ท้องท้องทุกปีอ้าวเฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าปิดไลฟ์ก่อนรอรอปิดไลฟ์ก่อนใจเย็น
อุ้ยพี่ไม่ไหวแล้วตั้งสิบห้าวันแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ไลฟ์สดแบบไม่ได้จับตัวกันเลย
อ๋อเหรอ
อ๋
เนี่ย
จริงป่ะ
เนี่ยได้เจอกันใกล้สุดก็เวลานั่งไลฟ์อย่างเงี้ย
อ
อื
ขึ้นห้องปุ๊บหลังถึงหมอนหันไปดิ
ม
หลับ
อ่ะ
ไม่ใช่เขานะหนูนี่แหละแล้วเมื่อเช้ามีใครแอบมาหอมแก้มเขานะ
นี่
ไอ้ยา
ใช่ไหม
เอ้ย
ใช่เตหอมลูกแล้วก็หอมเขาเตกลับมาจากถ่ายหนัง
โอ้ยขนลุกเลยเนี่ย
อุ้ยถ่ายหนังด้วย
ตีห้า
ขนลุกเลยเนี่ย
เพราะว่าเขาเห็นหนูเหนื่อยแน่เลยก็เลยหอม
โอ้โห
อ๋อคนเหนือ
แล้วเขาเตหอมเขาจริงไหมหรือว่าเขาฝันวะ หอมจริงเหรอ
พอช้าๆก็
เออถึงว่าเท้าอ่ะ
เอ้ยแต่มันก็แต่ก็เหมือนพี่เปิ้ลนะพี่เปิ้ลกับจูนเนี่ยพี่เปิ้ลก่อนออกมาทำงานจริงๆเขาก็จะหอม
เออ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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ตอนไหน
อ่ะขอดูได้ปะล่ะ
จริง
ตอนไหนตอนไหน
ขอดูหน่อยสิ
ไอ้โจ
อ่ะ เดี๋ยวย้ำนะย้ำนะ
เออ พี่จูนอยากเขินขอดูหน่อยเร็ว
เอาจริงๆจริงๆโถ
ทำไมอ่ะ
ๆพี่จูนอยากเห็นพ่อหอมแม่
โถ
เออ
จูบจูบตลอดแหละเออ
อ่ะพี่เปิ้ลปิดตา
อาหลับตาหลับตา
พี่เปิ้ลหลับตาเดี๋ยวให้มาหอมหลับตาเร็ว
อาหลับตาหลับตา
ดูอีบูมอีบูมอีบูมบอกไม่เอาไม่เอากูเห็นกูดูในไลฟ์ที่ไรเห็นพูดเห็นพระเอกอื่นมานี่มึงมึงพุ่งใส่พุ่งใส่ เพราะกูนี่แบบไม่เอาแม่ไม่เอาแม่ไม่เอาแม่โอ้โห
ไม่อะ
ดูดิ
อ่ะตอนนี้คนกดใส่ตะกร้าเยอะมากชำระเงินก่อนตะกร้าลงแล้วจบเลยนะ
บูม
เออได้
เออ
ที่ที่หลังฉันจะไม่ไปลงพื้นที่กับแกนะ
ไปหกขวดนะ
อ๋อ
บูม
อันนี้น่าเชผมนะ
เออนะเชผม
อะไรนะ
น่าเช
ไอเท
อันนี้ได้หกขวดนะในตะกร้าร้อยเจ็ดเก้าถูกมาก
ใช่คุ้มมากนะ ถ้าหมดวันนี้ไม่ใช่ราคานี้แล้วนะไม่มีโปร
ใช่
ไม่มี
นี้แล้ว
อ่ะ
แล้วเราไม่
นะที่นี่
แม่
เคยให้ใคร
ที่เดียว
จูน
จริง
เท่านั้น
ลองบอกเมนูที่ ทำได้หน่อยค่ะง่ายๆเลยหนึ่งไข่เจียว
อ่ะจากจากซอสเนี่ย
ตำเส้นเล็ก
โอ้โห
อืม
ที่สุดตำเส้นเล็กนี่ไปเจอที่เซทูเดอะมูนได้เลยนะ
อืม
อ่า
มีตำเส้นเล็กที่ทำบ่อยๆแล้วก็ยำนั่นแหละน้ำยำที่ที่ทำให้
ตำเส้นเล็ก เย็น
ครับ
กินนั่นแหละน้ำยำแล้วก็
อร่อยมากไอ้ยำเนี่ย
แล้วก็ที่ที่บอกเลยง่ายๆเลยไข่เจียวใส่ส้มปล่อย
แล้วมันทำต้มก็อร่อยนะเอาไป
อืม
ใช่ใช่ทำพวก
ทำต้มทำ
อ่าต้มอะไรอย่างเงี้ย
อ่อม อ่อมอะไรเงี้ยต้มเห็ดอะไรอย่างเงี้ยได้เลย
ทำอ่อมทำลาบทำ ทุกอย่างที่ใส่น้ำปลาร้าเนี่ยโรยเข้าไปเลย
แล้วส้มตำเนี่ยเป็นหลักเลยนะแบบนี้ไม่พูด
โอ้ยส้มตำนี่ยิ่งยิ่งยิ่งอร่อย
ส้มตำเนี่ยคือ
ก็มันง่ายไปไง
มากๆคือบางบางคนเนี่ยตำส้มตำอะถ้าตำอร่อยต้องใช้ฝีมือค่อนข้างจะเยอะนะเพราะว่าส้มตำเนี่ยไม่ได้อร่อยทุกร้านนะแต่พื้นฐานเนี่ยถ้าใช้น้ำปลาร้าที่ถูกต้องถูกกับครกของเขาเนี่ย
อยากทำเลยอ่ะเนี่ยอยากกินส้มตำใส่อันนี้เลยอ่ะ ครับ ใช่ ครับ
มันจะอร่อยทันที
อืม
เออ
เหมือนน้ำปลาร้าตราส้มปล่อยเนี่ยบอกบอกเลยนะมันแก้เขาเรียกว่าแก้ จุดอะบางคนเอาเอาน้ำปลาร้าสามขวดมาผสมกัน
อ๋อ
เออแต่อันเนี้ยขวดเดียวเลยอยู่เลย
เออนึกออกไหมที่บางร้านเนี่ยนะ จบเลย
เออขวดเดียวอยู่หอม
ตอนนี้ลูกค้าติดติดค่าส่ง มันมีค่าส่งครับเพราะว่าเนี่ยให้หกขวด
อืม
หกขวด
เนี่ยมันหนัก
หกขวด
มันหนักใช่ครับมันมีค่าส่ง
เหรอ
ใช่ลูกค้ากดได้เท่าไหร่คะตอนนี้
พี่พี่น้ำมัน
มีคูปองอีกไหมคะ
มีคูปองมีโค้ดส่งฟรีไหม
พอดีค่า
เออ
ครับ
ค่าส่งแพงนิดนึง
ขอค่าส่งขอ
ขอแล้วกัน
ขอโค้ดส่งฟรีพอ
ขอ
ขอได้ไหมอ่ะ
ขอคูปองได้ไหมคะ
ว้าย
ได้ด้วยได้ด้วยได้
โอ้ยได้เหรอ
มีข่าวดีจะบอก อ๋อแต่ว่าพูดได้
ได้เหรอ
พี่ก๊อฟกับพี่ไมค์เขาจะมาวันเดียวกัน
อุ้ย
ก๊อปไม้ก็พี่น้องกันนะ
อุ้ยดีใจอ่ะ
ใช่ป่ะ
เออ
ก็
ก๊อฟไมค์เปิ้ลไงก๊อฟ
เออ
อืม
ไมค์เปิ้ล
ก๊อฟไหมเปิ้ล
ถูกปะ
ใจเย็นใจเย็นก่อน
ใครวะอะไรวะ
เบอร์เจอ
เปิ้ลพักก่อนเปิ้ลอ่ะ
แต่พี่เปิ้ลเป็นคนที่เล่นหนังแล้วเป็นมีมทุกเรื่องจริงๆนะ
อืม
พี่เป็นคนที่ว่า
เข้าใจไหมคำว่ามีมเนี่ยเข้าใจไหม
ต่อให้ อ่ะ
ใช้คำง่ายๆได้ไหม
เอาละคูปองมาแล้วนะจ๊ะ
<laughs> ตอนนี้คูปองมาแล้วนะครับ
ทุกคนจ๋า
ไม่ไม่ได้
ส่ง ส่งฟรีแล้วนะครับ
ไม่แก่ก็โง่แล้วล่ะอย่างนั้นนะ
รอส่งฟรีเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แม่ทำส่งฟรีให้แล้ว
เย้
ส่งฟรี
ได้ส่งฟรี
เออ ต้องอย่างนี้สิ
เป็นไง พอได้
ต้องอย่างนี้
ค่ะ
นี่นะลูกค้าดูนะจ้างเจนนี่ไลฟ์ไม่ใช่แค่เรื่องของค่าจ้างนะคูปองฉันให้ตลอด
เออ
ใช
นะ
นะ
บ่อกบอกให้ถ้าถ้าพี่เปิ้ลไลฟ์ในช่องพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลก็ทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้
จิ้มนาฬิกาดูครับ
ไม่ได้แน่
ได้เพราะว่าเราต้องทำยอดสู้
เย่เย่ตอนนี้ลูกค้าบอก
ๆโอ้โหแบบ
เนี่ย
อ่าส่งฟรีราคา
เย่
โคตรโชคดีเลย
จ่ายตังค์ได้เลยจ้าคน
มันแซ่บไหมครับ
โชคดีมากใครที่ซื้อตอนนี้เนี่ยโชคดีมากๆเพราะถ้าเรา
ดี
ใช่
ไปทำเองเราก็ไม่สามารถลดได้ขนาดนี้หรือส่งฟรีได้
ถูกต้อง
ใช่
เออ
เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่า volume ของเจนนี่เขาเยอะไง
เอายำมาโชว์นี่ยำ
ใช
ยำนี่ยำ
เนี่ยคนตอนนี้คนดูโชคดีมากๆเลย
่ โอ้ยขายไปตอนนี้ยังไม่ถึงเดือนเลยเก้าร้อยล้านแล้ว
โอ้ย
โอ้โห
หนูก็งงเหมือนกันไม่ทำได้ไงวะ
ตาย โอ้โหซื้อเครื่องบินได้นะเนี่ย
คนทำไม่หลับไม่นอนขนาดนี้ก็สมควรได้นะ
เออ
เอองงมากซื้อแล้วค่ะ
เก้าร้อยล้าน
ตาโบมาแล้ว
ใช่ค่ะ
เก้าร้อยล้านสองอาทิตย์นะ
โคตรเก่งเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ พันล้านอยู่แล้วแหละสิบเอ็ดเนี่ยเนาะ
โอ้โห
หนูตั้งเป้าไว้พันล้าน
ไม่น่ารีบมีเมีย
อย่าลืมฝากน้ำปลาร้ามาด้วยนะจ๊ะ
มันอร่อยยังเลยเหรอ อร่อยมาก
พี่โชคดีมากเลยว่ามีเมียแบบเนี้ย
อุ้ยแต่ว่าต้องขอบคุณเขาเพราะว่าคนขายออนไลน์คนแรกที่หนูเล่าให้พี่ฟังจำได้ปะที่เราเกือบเลิกกันอ่ะคือเขา
ใช่ ใช่ใช่
เขาเป็นคนจุดเริ่มต้นให้หนูอะขายออนไลน์
อืม
แล้วเนี่ยหนูก็แบบ
เขาบอกว่ามาเต้นกินลำกินได้ทีละ
อืม
ไม่เยอะ
ใช
ขายออน่ไลน์ได้เยอะกว่าใช่ไหมเจนนี่ยังเถียงอยู่เลย
อืม คือหนูอะบอกก็แบบว่าเออเราก็นักร้องอะ influ อะแบบ
อืม
อืม
การที่จะไปเป็นแม่ค้ามันก็เหมือนแบบ
อืม
downgrade นิดนึงของตัวเองแล้วสุดท้ายแม่งทุกวันนี้แทบไม่รับงานร้องเพลงแล้ว
อืม ก็ ก็ใช่ตอนนั้นเจนนี่ยังบอกกับพี่เปิ้ลอยู่เลยว่าแบบเนี่ยยังไม่รู้จะจะจะทำหรือเปล่าใช่ตัวเองยังบอกอยู่เลย
เออตอนนั้นยังลังเลอยู่เลยเออ สรุปวันนี้
โอ้โห
เป็นไงล่ะเก้าร้อยแล้วจ้ะ
ต้องขอบคุณสามี
แล้ว เป็นผู้หญิงที่เก่งพูดเพราะเป็นกันเองแล้วก็ชอบด่า
อืม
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 เอาใหม่ดิ เก่งพูดเพราะเป็นกันเองชอบด่า
คือ ไม่ไม่ไม่มันเป็นธรรมชาติของเมีย
เอาพี่แก้ยังไงเวลาเมียด่าพี่แก้ยังไง
โอ้ของพี่เปิ้ลหนักกว่าเดิมอีกหนักกว่าหนักกว่านี้อีกไม่ได้ด่าธรรมดาด่าหยาบด้วย
นะ อุ้ย
อ๋อ
ใช่
นี่คือรายการระบายความเครียดเหรอคะ ผัวเมียเคลียร์ใจ
นี่นี่นี่เอาใหม่เอาใหม่อัปเดต
จริงๆจริง
โอเคมาสามสองหนึ่งคุณ
ใหม่
ๆเออ
ผู้ชมคะวันนี้พบกับพวกเรากับรายการผัวเมียเคลียร์ใจค่ะ
เออ
คุณเปิ้ลและคุณจูนเวลาทะเลาะกันเนี่ยใครเป็นคนง้อคะ
ฮะ
อืม
อืมพี่เปิ้ลจะเงียบครับ
อืม
เพราะพี่เปิ้ลถือหลักการว่าปิงปองถ้าตกมาแล้วไม่ตกกลับมันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้น
อืม อ่าแต่ว่าเมียสามารถซื้อลูกใหม่ตกใหม่ได้ค่ะโอเคค่ะ
ของของผมผมลองแล้วลองไม่ตบกลับไปสักพักมันปาไม้กลับมาใส่หัว
เออ
ไม่ชอบไง
โหดโหดกว่านี้อีกเหรอ
อย่ามาเงียบใส่กันคนเรามีอะไรก็ต้องคุยกัน
เออ
เออนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ล้อเล่นค่ะที่รัก
เอา อืม
แล้วพอพูดกลับแล้วร้องไห้
ไม่ได้
วาย จริงเหรอ
ก็ไม่ชอบให้พูดหนู
อ่อน
เอา
พูดได้คนเดียว
ไหว
แล้วพอเงียบก็เงียบทำไม
คือ
พูดดิ
นานๆอาจจะพูดทีแต่พอเวลาพูดทีแล้วมัน
อ่า
เฮ้ย
เจ็บ
ใช่
ถูกป่ะ
เจ็บจะตายพี่
ผมแค่พูดคำว่าบักซัดเฉย
อ่า
เป็นผู้ชายที่พูดเจ็บ
ขอย้ำขอย้ำ TikTok ค่ะ ด่วนเลย TikTok บางคนได้ส่งฟรีบางคนได้ส่วนลดนะคะ
โอ้
ๆอ่า
อ๋อ
ลองดูนะว่า
เป็นไง
ส่วนลดด้วยเหรอ
ใครได้อะไร
เพราะเพราะฉะนั้นกดจ่ายตังค์ได้เลยนะจ๊ะเพราะว่าโปรนี้
อะไรอะ
เอากิงโกะเทา
ไม่มีแล้วนะ
ใครนะ
กิงโกะเทาร้านที่เขา
มีมีคนซื้อบ้างหรือยังเนี่ย
ซื้อ เขาอุดหนุนไปหลายแสนแล้วกิงโกะเทา
ซื้อเยอะแล้วค่ะเป็นหลายหมื่นแล้วจ้ะพ่อ
เฮ้ยจริงแล้วป่ะ เฮ้ย จริงเหรอ
จริง
นี่ตั้งไว้แบบว่าสัก
สองร้อยขวดก็ดีใจแล้วนะ
สัก สัก หมื่นเซต
โอ้
ตะกร้าหายอีกแล้วเหรออะไร
ตั้งมากี่เซต
ฮะ
เอ้าหายแล้วเหรอจริงเหรอวะ
ไม่ไม่มีใครไม่เจอตะกร้าให้ออกแล้วเข้าใหม่
โค้ดส่วนลดเมื่อกี้ได้ไปแล้วนะ โค้ดส่วนลดเมื่อกี้ให้ไปแล้วครับเป็นบางคนได้ส่วนลดบางคนได้เป็นค่าส่งฟรี
อืม
ค่ะ
จ้ะ
อ่าตอนนี้ หกขวดนะครับเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเอง
อ่าเร็วๆอ่ะ
บางคนได้กดไม่ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า
มันเป็นคูปองส่วนลด
อืม
อ่าหนึ่งนาทีสุดท้ายนะได้หกขวดน้ำปลาร้าส้มปล่อยของแม่จูนกับพ่อเปิ้ลนะคะ
อืม อืม
ยืนยันความอร่อยด้วยฮิวเจนอร่อยจริงนะคะไม่ต้องปรุงเพิ่ม
เอาเป็นส่วนลดครับเอ่อมันจะลดไปกี่บาทไม่รู้
เขาบอกว่ายำแบบนี้เทน้ำไปได้เลยใช่ไหมคะ
เทน้ำได้เลย
ไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ต้ม
อาจจะปรุงหน่อย
ไม่เราเราใช่เราเราเทน้ำลงไปบีบมะนาว
ใส่มะนาวใส่พริกใส่หัวหอม
เออ
อ่าบีบมะนาวแล้วก็ใส่น้ำตาลอะไรนิดหน่อยอ่าแล้วก็ใส่พริกใส่กระเทียมแค่เนี้ยก็เป็น
น้ำยำละ
น้ำยำละอืม
โอ้
เพราะมันอร่อย
คือทุกคนต้องเข้าใจว่ามันหกขวดอ่ะมันก็ต้องหนักอ่ะมันก็เลยมีค่า
มันมีน้ำหนัก
อืม
ส่ง มันหกขวดจริง
แต่อันนี้ส่งฟรีนี่สิ
ๆไม่ตอนนี้ค่าส่งมันเป็นคูปองแล้วค่ะ
อ๋อเหรอ
มันไม่ได้ทั้งทุกคนถ้าได้ทุกคน TikTok ก็ไม่ไหวอะพ่อ
อืม
อ๋อ ค่าส่งมันร้อยหนึ่งเลยนะ
เออ
แล้วก็ TikTok อ่ะให้ส่วนลดมาห้าสิบห้าบาท
อ่า
โอ้เหรอ
ก็คือเสียแค่ห้าสิบห้า ห้าสิบห้าบาทจริงๆค่าส่งมันร้อยกว่าบาท
ก็ยังคุ้มอยู่
เออ
คุ้มอยู่
เออ
นะ
คุ้มอยู่ที่รัก
ลูกค้าก็จะกดได้ในราคาสองร้อยสามสิบสี่บาท
เอออ่ะ
อืม
อ่าฝากด้วย
ให้อีกร้อยบ้านสุดท้ายนี
อื่
ฝากด้วยทุก
ไม่ทันช้า
ม
คน
อดหมดแล้วนะ
นี่ขายได้บ้างแล้วใช่ไหม
ขายได้หลายหมื่นแล้วค่ะพ่อ
โอ้โหโคตรลุ้นเลยอะในคิดแบบ
เออ
คุณพ่อ
ว่า แม่งจะขายถึงสิบแพ็คเปล่าวะ
ได้ได้แปด
อร่อยขนาดนี้
จริงๆจริงๆแบบว่าไอเราก็แบบ
ได้ได้ได้แปดแพ็คแล้ว ล้อเล่น
อร่อยขนาดนี้
<laughs> แปดแล้วเหรอ โอ้โห
มันเป็นร้อยแล้ว
อืมนี่ถ้าได้แปดแพ็คจริงๆนะ
ไม่สอง
สัญญา
มาคนละ
ห้าหก
เลย
วันเหรอได้ได้คนละวันก็ได้
สัญญาเลยจะจะไม่ขับรถผ่านหมู่บ้านนี้อีกเลย
ได้
ทำไม
<laughs> ขายได้แปดแพ็ค
ได้
อ่า
อุ้ยพี่ก๊อฟกับพี่ไมค์ confirm คิวแล้วค่ะ
โอ้โหตาย
ตายแล้ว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 
เป็นแกเป็นคนที่แบบว่าเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักมากนะตัวจริงแบบว่าไม่เหมือนกับแบบไม่ใช่คนอาหารแบบในหนังนะ
ดีไหม ใครพี่ก๊อฟเหรอ
ใจเย็นนะ
พี่พี่เปิ้ล
พี่นั่นแหละโอ้
เอ้าก็เมื่อกี้เห็นพูดกับถึงก๊อฟไหมอยู่
ก็คือเหมือนทุกวันเนี้ยเด็กรุ่นใหม่แบบแบบรุ่นผมหรือว่ารุ่นน้องกับผมเนี่ยเขาโตมาบางทีเขาไม่ทันได้ดูหนังที่พี่เล่นแต่ว่า
อืม
อืม
เขาแบบรู้จักพี่จากฉากที่พี่เล่นในแต่ละฉากอะมันมัน mass มาก
อืม
แปลกเหมือนกันบางทีนะ
มันเป็นมีมที่พี่เข้าใจคำว่ามีมไหมครับ
บางทีบางทีเราเออโถรู้จักดิ
อืม
ที่บ้านมีโทรศัพท์ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาไม่ดูโทรทัศน์กันแล้วนะ
<laughs> บ้านกูก็มีเน็ตนะ นะ
แต่ก่อนนี้เวลาคนเจอเขาจะทักว่าอะไร
ครับ
ค่ะ
อุ้ยเจนนี่หน้าเหมือนในโทรทัศน์เลยถูกไหม
ได้
อ่า
พี่เปิ้ลเหมือนกันอุ้ยแต่ก่อนโอ้โหเปิ้ลหน้าเหมือนโทรทัศน์เดี๋ยวนี้ทักว่าอะไรรู้ไหม
พี่คะ ขอดูร้านค้าของร้านพี่เปิ้ลหน่อยได้ไหมคะ
ไม่โทรศัพท์
เออเดี๋ยวนี้หน้าเหมือนในโทรศัพท์เลย
ทีมงานคะ
เออ
เป็นไปตามยุคกัน
เจนนี่ขอดูร้านค้าพี่เปิ้ลหน่อยได้ไหมคะนี่กูทำเท่าละ อยากดูเฉยๆว่าอ๋อมีแต่ในนี้เหรอคะไม่มีในโทรศัพท์เหรอคะ
เออเออ
ขอโทษทีค่ะ ขอดูเฉยๆแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อืม
เพราะว่าตอนนี้คนอ่ะเขาอยากซื้อแต่เขาติดค่าส่งหน่อยเจนนี่เช็คให้แป๊บเดียว
อ๋อ
อ่า
อืม
เดี๋ยวทำให้แบบส่งฟรีซะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอดูหน่อยนะคะ
จะได้หายคาใจ
โอ้ถ้าส่งถ้าส่งฟรีนี่แบบ
นี่ถ้าส่งฟรีนะตอนนี้นะออเดอร์
โคตรคุ้มเลยนะ
ไม่ไม่มานี่เดี๋ยวทำให้
ลูกค้ากดใส่ตะกร้าไว้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบวกแล้วพี่
อ่า TikTok Shop มีไหมคะอันนี้เป็น TikTok ขอ TikTok
ก็คือมีอย่างน้อยๆคือพันออเดอร์ ถ้าส่งฟรีเมื่อไหร่ปุ๊บ
อ๋อถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้พี่ตอนนี้ราคาร้อยเจ็ดเก้าอ่ะคือพี่เซ็ตเองเลยใช่ปะไม่ใช่ flash sale ใช่ไหม
ไม่ไม่พี่เซ็ตเอง
เป็นราคาโปรหรือเซ็ตเอง
อ่ะลงอีกใช่ไหม
งั้นอ่ะทุกทุกคนอ่ะติดเรื่องค่าส่งใช่ไหม
อืม
งั้นเดี๋ยวยูเจนอ่ะเรา exclusive อย่างนี้แบบปะ
อืม
เราพิเศษให้พี่เปิ้ลกับพี่จูน
ไม่อยากให้ลูกค้าตอนนี้ลูกค้าใส่ตะกร้าไว้หลายร้อยคน
ไม่อยากให้กินอันเนี้ยส่วนตัวเลยก็คือ พี่เซตไว้เอ่อให้เจนก็คือ ร้อยชุดก่อนขอร้อยชุดนะ
รอก่อนนะทุกคนรอนะ
เจ็ดสิบเก้าคูณร้อย เท่ากับเจ็ดพันเก้าเดี๋ยวเราออกค่าส่งเนี่ยเจนโอนตรงให้พี่เจ็ดพันเก้า
อืม อืม
เฮ้ย
พี่ลดให้เราเหลือร้อยเดียวร้อยชุด
ร้อยชุด
อ่ะ
โอ้โห
ได้ ได้
ก็เจนจ่ายให้ไง
คือคืออะไรวะจ่ายให้
ได้
จบอาจ่ายมาก่อนไม่ขาดทุน
ทำเลย
โอ้โห จ่ายค่าส่งให้เขาอะเหรอ
พี่จูน
หนูจ่ายให้เจ็ดพันเก้าเพื่อให้ทุกคนได้หกขวดร้อยเดียว
นี่นี่นี่ให้เราเจ็ดพันเก้า หนึ่งร้อยออเดอร์
โอ้โห
แล้วอีกเจ็ดพันเก้าอ่ะเจนจ่ายให้เพื่อร้อยชุดที่อยากชิม
หนึ่งร้อยชุดนะครับ อืม
โอ้โห
เออ
ขออีกทีนี้
โอ๊ย
แต่ให้ <laughs> ฟังนะ พี่ขายร้อยเจ็ดสิบเก้า
ตบหัวกลางรายการเป็นไรปะ
ก็
แกเข้าใจแล้ว
นางพูด
ร้อยเจ็ดสิบ
แกเล่นแกเล่น
เล่น
เก้า
มุก
นึกว่านึกว่าแกไม่เข้าใจกูก็กลัวแกไม่เข้าใจแล้วเดี๋ยวแบบว่าอะไรวะง่ายอะไรกูเนี่ย
อันนี้ก็ไม่ทัน มาหนึ่งร้อยชุดนะครับทุกคน
นี่ก็ใจเย็นนะเนี่ยก็หันมาอธิบายนะเนี่ย
เออ
จะได้สั่งน้ำปลาร้าพี่เปิ้ลพี่จูนไปในราคาร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
โอ้ ย โอ้ย
แต่ร้อยเดียวแต่มีค่าส่งนะเพราะเราช่วยเจ็ดพันเก้าไง
อุ้ยร้อยเดียวเหรอ
หกขวดร้อยเดียวแต่ว่าจ่ายค่าส่ง
ชุดละร้อย
ลูกค้าลูกค้าจะมี
ด้วย
โอ้ย
ขั้นต่ำอีกนะน่ะ
ก็ค่าส่งสี่สิบเจ็ดบาทก็ตกเป็นร้อยเจ็ดสิบเจ็ดอยู่ดีก็ตรงกับโปรที่พี่เขาอยาก
ก็ไม่เท่ากับไม่เสียค่าส่ง
อ๋อ
ได้เออ
เลย ก็เท่ากับไม่เสียค่าส่งเลย
แล้วก็เดี๋ยวเราโอนให้พี่เขาเลยเจ็ดพันเก้า
เอาลองดู
โอ้โหโชคดีเนาะ
เลิศ
ขอบคุณนะคะ
มีหน้าล่ะคนดูเจนนี่เยอะมากอ่ะ
โอเค ปรับให้แล้วนะ
อ่ะร้อยเดียวมาแล้วร้อยชุดเริ่ม
อ่าหนึ่งร้อยคนเท่านั้นก่อนนะตรงนี้
เหรอ
ไม่
นับเลยนับสามสองหนึ่งหมดเลยนะ
ทำไมเจนนี่ถึงอยากลดให้อยากโคตรอยากให้ชิม
อร่อยมากจริงๆนะ
เออ
อยากให้บอกต่อ
เห็นไหม
ฮะ
โอ้โหย
ผมบอกแล้วเนี่ยเขารอแค่ค่าส่งถ้านับสามสามวิคือหมดเลย
โอ้โห
เอาเอาพิเศษอีกไหม
ไม่นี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 ่
ไม่ไม่ปรับให้เลยได้ไหม
<laughs>
ไม่ได้ไม่ได้
เอา
ไม่ได้ไม่ได้ร้อยร้อยเดียวไม่ได้
ไม่ได้มันจ่ายมา
ไม่อันนี้เรา support พี่เขาเป็นค่าส่ง
ใช่
ไม่เหลืออะไรแล้วใช่ไหม
เจ็ดพันเก้า
คือพี่ได้ร้อยเจ็ดเก้าเหมือนเดิม
ต้องผ่านทางนู้นด้วย
พี่ได้ร้อยเจ็ดเก้าเหมือนเดิมแต่เจนโอนตรงให้เจ็ดพันเก้า
แต่ว่าเราเรา ส่วนต่างเราจ่ายให้
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
นี่อยากอยากได้กลับเท้าไหม
โอ้
ขอเป็นพันชุดเลยได้ไหมหนึ่งพันชุดแล้วกราบเท้า
<laughs>
พันชุดมาเจ็ดหมื่นเก้ามันจะเกินค่าจ้างเอาเนาะ
กราบเท้าอ่ะ
คนเรามันคิดแล้ว
เอาเอาแบบนี้ไหมผมผมผมซื้อแบรนด์พี่ซะ
อะไรนะคะ
<laughs> มาขายเองซะ
เอาร้อยหกเก้าได้อ่ะลดลงไปอีก
จบ
ถูกแล้วถูกอีก
เมื่อกี้ร้อยชุด
ใครไม่ทันเมื่อกี้เดี๋ยว
ไวเหมือนโกหก
ลดให้เหลือร้อยหกเก้า
เออ
โอ้โห
เหลือร้อยหกเก้าอีกจัดไปที่รัก
คนดูขึ้นสองหมื่นห้าเลยป่ะพอลดราคานี่แหละ engagement มันเป็นอย่างนี้พี่
อ๋
อ๋อเหรอ
ถ้าเราทำโปรลดราคาในไลฟ์กันอย่างเงี้ย
อ อู้แต่ละคู่นี้
เก่งว่ะคู่นี้ทำไมโอ้โห
ผัวหามเมียหาบอะไรอะไรนะผัวหาบ
หัวหาบ ฮะ
นคร
หัวหาเมียคอน
หัวหาบเมียคอน
หัวหาเมียจะหาไปไหน
เออ
จริงๆพี่เชื่อป้าว่าเราไม่ได้คุยกันเลยเนี่ย
อ่ะคุยคุยเดี๋ยวพี่นั่งดูพี่นั่งดูอ่ะคุยดิ
เหรอเออเอาคุย
ตัว
อีอ้วน
เออ
อ้าวไม่ได้ทำอย่างนี้ด่ะ
เอาเถอะ <laughs>
ตัว
จมูกบานอ่ะ
นั่งดูเขาจีบกันวะ
ดีอ่ะ
อะไรคะที่ไหน
โอ้ย
อืม
คนสวยไว้ฟันเท่าจอบ
เออ
คืนนี้เราลงไลฟ์เร็วๆดีไหม
ไม่เอาหรอก
อืม
พี่ดู
ไป
นะ
สะเอียดสะเอียนนะ
ไปกลับบ้านไปกลับบ้านกัน
ของพี่ของพี่ทุกของพี่ทุกวันอยู่แล้ว
เฮ้ยอย่าบอกนะ
ตีกันแล้วนะ
ตะกร้ามาแล้ว
ตะกร้ามาแล้ว
ตะกร้ามาแล้วค่ะ
ร้อยหกเก้า
ร้อยหกเก้านะ
เอาเมื่อกี้ไม่มีตะกร้า
อุ้ยตายแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเปลี่ยนราคาไง
อ๋อเปลี่ยนราคาตะกร้า
เขาบอกว่าอันนี้ไม่มีปลายทางใช่ป่ะจ๊ะ
โอ้โห
พี่กัน
เอาอีกแล้วเหรอ
ไม่ไม่ไม่
ลูกค้ากดได้ ลูกค้ากดได้เท่าไหร่อะ
ขออีกร้อยชุดได้ไหมยูเจนแบบเมื่อกี้โอ้โห
โอ้โห
อยากได้อีกปะล่ะรวมหัวใจมาสิ
ไม่มีปลายทางนะครับไม่มีปลายทาง
ไม่มีปลายทางนะคะ
โอนก่อน
โอน
ไม่ได้
ให้คนที่โอนทัน
เลยกินเลย
ป้องกันการยกเลิกไม่พอเที่ยงคืนอ่ะ โอนยากนิดนึง
ใช่เออ
เข้าใจได้
ทำไมอ่ะ
อ๋อเวลาโอนเงินไง
มันแอปธนาคารไงครับ
อืม
อืม
พี่ก็มาปิดปลายทางช่วงเวลาที่มัน
ตลอดเลย
แต่ตะกร้าฮอตไม่รู้จะฮอตยังไงแล้วเนี่ย ยังมีค่าส่ง
ก็นี่ไงถึงไลฟ์เองไม่ได้ไง
ใช่ค่ะอันนี้อันนี้คือมีค่าส่งแต่ว่าพี่จูนกับพ่อเปิ้ลก็ลดไปให้อีกสิบบาท
อืม
ไม่เหลือแล้วแล้วนะ
ลดให้อีกสิบบาท
ใครเปิดอ่ะ
คิดว่าเดี๋ยวไปเจอมันนู่น
อย่าเปิดนะเขาไม่อะไรอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวจะลุกขึ้นเต้นนะ
ตกลงยังมีคนซื้ออยู่ใช่ไหม
ซื้ออยู่พ่อจะแสนแล้วพ่อ
ฮะ
เฮ้ย
เนี่ย
จริงเหรอ
จริง
โอ้
เหลือแค่จ่ายตังค์คือคนอ่ะเขาอยากได้ปลายทางกันเพราะว่านี่แหละ
อ่าวันนี้นะ ตอนนี้น่ะ ถ้าไม่มีค่าส่ง
อืม
หนึ่ง สอง ถ้ากดปลายทาง ออเดอร์ไปสองพันบ้านแล้ว
นี่สองพันแล้วเหรอ
เขาบอกว่ากดไปสองพันแล้วแต่ว่านี่คือลูกค้าที่โอนมาตอนนี้คือโอนมาสาม
แต่ว่า
แล้วก็ได้เหมือนกันครับ
ไม่ไม่แล้วแต่ความเสี่ยงมันต้องเสี่ยงเอา
ใช่ แต่ว่าเพราะว่าพี่ให้โอนอ่ะ ในเวลาเนี้ยแอปธนาคารเขามันจะมีปรับปรุงระหว่างช่วงห้าทุ่มถึงตีสอง
อืม
เอา
อ่ามันจะโอนไม่ค่อยได้
เหรอ
ใช่ครับ ใช่
เอาเหรอ
ผมบอกแล้ว
เอา
พี่ต้องมาตั้งแต่ตีห้า
โอ้โหพี่พี่ว่างตั้งแต่
แต่ว่าหนูไม่ได้บิวนะแต่
เผื่อใครเนาะ
อืม
พี่เชื่อหนูไหมว่าการเปิดปลายทางอ่ะ
มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
มันดีกว่า
อืม
ไม่แต่ว่าพี่จูนสามารถมาอยู่ที่บ้านมารอที่บ้านได้ตั้งแต่ตีห้า
อืม
พี่ต้องพี่จะได้ทำอาหารเช้า
มาทำอะไรคะ
เที่ยง เย็น
เลี้ยงลูกเล่นกับลูกอืม
ค่ำ เราก็จะไล่ให้พี่ตอนค่ำๆพี่จะได้ทำอาหารให้เราครบสามมื้อ
เปิดปลายทางได้ไหมคะเขาบอกว่า
โอ้โห ได้ปะไปทางได้ปะ
ไม่ต้องหรอก
เออ เดี๋ยวเปิดไปทางให้ค่ะ
อ้าย
ขายของมันต้องอย่างนี้
อ่ะ อ่ะรีบทำเปิดปลายทาง
ปลายทางไปเลย ได้มากกว่าเสียพี่
อ่าได้ได้
เหรอ
เชื่อหนูพวกเราก็ผ่านทุกอย่างมาแล้ว
เอาตรงๆนะเห็นหน้าพี่งงไหม
งง
รู้ว่าพี่เข้าใจแบบสุดซึ้ง
พี่ พี่ซื้อของยังไม่เป็นเลย
คือการเปิดปลายทางเนี่ยแปลว่าเราอะขับรถไปที่จังหวัดหนึ่ง
ออนไลน์อ่ะ อืม
แล้วเราก็ไปเปิดประตูบ้านเขา
เออ
เขาเชื่อนะ
แล้ว
พี่จูน
เชื่อนะอย่านะอย่าทำเป็นเล่นกับลุงเขานะ
ฟังฟังอยู่ เนี่ยทำไมเมียเป็นเมียเป็นคนอย่างเงี้ยเนาะ
เปิดปลายทาง เปิดปลายทางก็คือ
นะ
ไปจ่ายตังค์ตอนของไปถึงได้ไหม
ผม
อ่
ผมอยากเล่นหนังกับผมอยาก
อ่า
า
เล่นหนังกับพี่เปิ้ลแต่ผมอยากรู้ว่าพี่เป็นยังไงเวลาเล่นหนังอะ
เอาปะล่ะ
คนละล่างเลยนะจิวยิว
นะ
เอาป่ะเร็วๆนี้กำลังจะเปิด
คนละล่างเลยนะ
คนละเรื่องกันแล้วเนี่ย
กล้องอยู่เรื่องหนึ่งนะ
อุ้ยเขาไม่ให้พูด
เอา
โอเค
เขาไม่
งี้
เปิด
ให้พูด
ถ้าเปิดปลายทางแล้วใครกดยกเลิกเดี๋ยวส่งรายชื่อให้
ไปก่อน
TikTok List Band เลย
ไม่เขาแบนอยู่แล้วใครที่ใครยกเลิก
อุ้ย
มันโดนหักคะแนนด้วยโดนปิดช่องด้วย
บ่อยจะไม่ไม่สามารถไม่สามารถกดปลายทางได้
โอ้ยสงสารเขา
อ่าเปิดปลายทางแล้
อัปเดตแล้วเปิดปลายทาง
อ้
ว
ค่ะ
าว
เปิดปลายทางแล้วครับทุกคน
โอ้โห
อ่ะขออีกสองนาทีสุดท้ายเดี๋ยวไปขายเสื้อลิลลี่
ปะปะปะ
อืม
อ่ามา
อย่ายกเลิกกันนะครับ
เปิดปลายทางได้แล้วนะ
คือถ้าใคร ถ้าใครไม่อยากซื้ออ่ะไม่ต้องกด
อืม
เอาอย่างนี้
วันนี้เราเตรียมไว้หนึ่งหมื่นชุด
อ่า
อ่าตอนนี้ก็ขายไปแล้วสองสองร้อยชุด
อืมพี่ก็เติมมาเยอะมากเลยนะ พี่เติมไว้หมื่นชุดเนี่ย
พ่อ
หกหกหมื่นขวด
ฟังหนูนะหนูหยุดก่อน
<laughs> หยุดเลย
นะ
การขายของเนี่ยนะพ่อต้องพยายามบอกว่าของเรามีน้อย
อ๋ออ๋อเหรอเอา
คือการที่พ่อไปบอกว่ามันมีเยอะเนี่ย
เอาชิบหายอ๋อเหรอ
มันก็แบบเออกูค่อยซื้อก็ได้
ไม่แต่จริงๆแล้วอ่ะ
เชื่อเหรอว่านางพูดจริงอ่ะ
จริงๆแล้วอ่ะเท่าไหร่นะต้องบอกว่า
มีอยู่ครึ่งขวด
เออ
อืม
มีครึ่งขวด
หลับแล้ว
อ่ะเร็วๆหนึ่งนาทีสุดท้ายนะ เปิดปลายทางแล้ว
จะลาเบกกับพี่เบิ้ล
เปิ้ล
อ๋อ
เอ้าหัวกูนั่งอยู่ตั้งนานเรียกเปิ้ล อ่าเนี่ยแปดหมื่นกว่าแล้วเห็นไหม
เมื่อไหร่เมื่อไหร่พี่จะพาผมไปกับเจ็ตสกีเนี่ย
โอ
เมื่อไหร่ยิวจะ
เอาโอ
้ยมาเหอะ
ว่าง
้คุณไม่อ่านไลน์ผมเลย
ไหนพี่ทักไลน์ไหน
เออ
มา
I love TikTok I love TikTok ไม่อ่านไม่
ผมอะ ผมมาทัก
มาห้าม
อ่าน
ไลน์
พูดห้ามพูด
เออเราเรา
อุ้ย
ห้าม พูด
I love TikTok I love
อ้าว
เนี่ย
TikTok
ไหนนะ
I love TikTok I love TikTok
I love TikTok ที่สุดในโลก
เออเออ เนี่ย
อ่ะหนึ่งนาทีสุดท้ายเปิดปลายทางแล้วน้ำปลาร้าสูตรโบราณตราส้มปล่อยนะจ๊ะหก
เอนโซเอนโซ
อ่ะ
ขวดร้อยหกสิบเก้าบาท
อยากให้ทุกคนได้ชิมก่อนอยากให้ทุกคนได้ลองชิมกันเนาะแค่
อืม
เดี๋ยวแกทักเข้ามาตั้งแต่นู่น
ลองชิม
สามปีที่แล้วอ่ะ
แล้วก็ไม่ว่างตอบพี่เขาเลย พี่อย่าว่าพวกเราเลยนะ
พี่พยายามอยู่หลายช่องทางแล้วติดต่อน้องเจนนี่ไม่ได้เลย
พี่
วันอาทิตย์นี้ต้องไลฟ์กลัวเตรียมตัวไม่ทัน
อย่าว่านี่พี่ดูของหนูนี่ขอโทษจริงๆ
หู
พี่คิดว่าเราได้จับโทรศัพท์ไหม
หนูไม่ว่างเลย
เออ
อืม ถ่ายติดแม่จูนนะสิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเข้าไปเอาเข้าไป
เปิดไปแล้วก็
มาเร็วๆอีกสี่สิบวิ
ได้อะไรแล้วนะครับ
ตอบเพื่อนนั่งกันอยู่ข้างหลัง
เออ เอาเร็วๆนี้เปิดปลายทางแล้วลดราคาก็แล้วนะ
เดี๋ยวต่อเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปให้ตำรวจดูเลย
อุ้ยยอดขึ้นเลย
เพื่อให้ลูกค้าได้ชิมใช่จะแสนแล้วพี่จูนอืม
เฮ้ยขึ้นจริงๆด้วยเหรอ เฮ้ย
คือลูกค้าเขาบางคนเขา
โอ้โหมหัศจรรย์มากเลยอ่ะ
ไม่ได้ชอบมันแม้กระทั่งผมแล้วผม
เออ
สั่งของไปทางหมดนะ
อืม
ต่อให้มีต่อให้มีตังโอนเนี่ยแต่แบบมันขี้เกียจ
เหรอ
อ๋อเหรอ
อืม
แบบว่าอยากกดซื้อแล้วก็ซื้อปึ๊กเลยอ่ะ
อืม
เออ
อ๋อ
น่
คือ
ตะกร้าเครื่องเขียนเราพร้อมป่ะจ๊ะ
เหมือนยื่นหมูยื่นแมวอย่างเงี้ยเหรอ
เครื่องเขียน
ใช่แล้วก็พอมาหน้าบ้านเราก็ค่อยจ่าย
เข้าใจ
อื
อ่า
มอ่าหมดเวลาแล้วนะ
โอ้
โอเค
เดี๋ยวเอาให้แสนแตกอีกสี่พัน
แต่นะเวลาแสนแตก
อันนี้อันนี้ตะกร้ารอบใหม่นะ
หกขวด
ยัง
ได้
นะ
ไม่ลง
เหรอ
รอบใหม่เก่า
จ๊ะ
เออ
เขาบอกว่าอ๋อถ้าเปิดโปรสามขวดอ๋อที่หลังพี่ทำโปรสามขวดมา
อ่
ได้
ได้
า
มันจะได้ส่งฟรี
ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาใหม่
อืม มา
งั้น
เดี๋ยวมา
เรื่อย
เวลาพี่
ใหม่จะมีคิวมีคิวให้พี่อาจารย์
เวลาพี่ขายเองก็แล้วแต่
ๆ อ่านพี่อ่าน
พี่ทำสองตะกร้าก็ได้ครับ
พี่หนูจำพวกพี่ได้เสมอพี่ชื่ออะไรนะ
นะ
เบิ้ลปทุมราช
เออ ก็ว่า
อืม
อย่าไปพูดถึงเขา
อยู่
อืม
เขาเป็นเอ่อนักบอลที่ตกอับแล้ว
เออ
โอ้โห
อย่างนี้เบิ้ลมันดูมันก็ด่าหรอก
จริงเหรอ
เมื่อไหร่จะมาเหอะเบิ้ลอ่ะ
กองหน้าบ้าอะไรยิงสิบลูกไม่เข้าสักลูก
ส่งสินค้ามาให้เราไลฟ์ตั้งแต่วันแรกๆแล้ว
อ่าแล้วเราไม่ไรให้
ไลฟ์แล้ว
อ๋อ
อืม
อ่าวันนี้แสนแตกขอบคุณค่
อ่า แสนแล้วขอบคุณค่ะ
เอาแสนเหรอได้แสนหนึ่งจริงเหรอโอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวรอบหน้าหนูขอโปรสองขวดบ้าง
เออ
โอเคได้ที่รัก
สองเอาได้ได้
น่าจะตอบโจทย์
พี่ทำตะกร้า
สองคน
ลูกค้ามากกว่า
ขายเองเลยเวลาแบบ
เออ
ได้ได้
ไม่แกก็ทำอยู่
เพราะว่าถ้า
ก็ได้นะ
เนี่ยมันหนักเนี่ยหกขวดเนี่ยมันหนักค่าส่งเขา
หนักไป
มันหนักค่าส่งลองขวดสองขวด
เยอะใช่
อืม
จะได้แบบว่าค่าส่งฟรีถ้าไม่หนักเยอะ
ก็สองขวดสิบห้าบาท
เจอกันพรุ่งนี้
ค่าส่งเหรอ
สองขวดสิบห้าบาท
ขาย
เอาแบบนี้ไหม
แม่จูนเนาะ
โอ
ผมคิดออกแล้วว่านวัตกรรมใหม่ของเรานะ
้
อืม
เออ
เราจะเอาน้ำปลาร้าไปทำเป็นผง
ทำเป็นผง
เออค่อยคุยกันหลังบ้าน
แล้ว
อืมไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาหม้อแม่จูนมาให้
อือกูจะบ้ากับผัว แม่จูนขอบคุณค่
เจอกันขอบคุณนะ
โอเคเจอ
ะ
ขอบคุณนะขอบคุณ
กันสวัสดีครับสวัสดี
ครับ
นะ
ตะกร้าเครื่องเขียนพร้อมแล้วเหรอ
ครับ หลับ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 นอนกันบ้างนะ
ตะกร้าเครื่องเขียนได้แล้วเหรอ
ครับพี่
เดี๋ยวให้กินมา
นะ
กำลังทำ
หาเวลาหลับนอนกันบ้างนะ
ได้หลับนอนเหรอหมายถึงว่าหลับนอน
ได้ค่ะเอามายั่วหน่อยเครื่องเขียน พ่อขอบคุณนะคะ
ครับจ้าสวัสดีครับ
นี่ เธอฉันยั่วไว้ก่อน
ผมจะไปขับเจ็ตสกีกับพี่เปิ้ลนะ
คืนนี้ใครรอได้นะตะกร้าเครื่องเขียนที่พวกเราไปหามาให้เมื่อวาน
เครื่องเขียนลิขสิทธิ์เท
ใช่ลิข